วิธีตัดใจจากใครสักคนค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เลิกไล่ล่าคนที่เขาไม่ได้รักคุณค่ะ ยิ่งคุณไปวิ่งตามเขามากๆ เขายิ่งให้ค่าคุณน้อยลงค่ะ ในสายตาของเขา จริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใครนะคะทำให้คุณค่าในตัวเราเนี่ยลดลงไปได้ แต่เขาเนี่ยแค่ไม่ให้ความสำคัญกับเรามากพอในเวลานี้เท่านั้นเอง ข้อสองค่ะให้เราเคารพตัวเอง จงมีศักดิ์ศรี เราจะไม่ทนกับคนที่เขามองข้ามเรา หรือเราจำเป็นที่จะต้องปฏิวัติตัวเราว่าตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่านะ ไม่ใช่สิ่งที่มีค่าเหมือนที่เขาปฏิบัติกับเราอยู่ หรือเราไม่ออกไปจากชีวิตของเขาอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ข้อสามค่ะ ให้เวลากับตัวเอง คุณอาจจะไม่สามารถตัดเขาออกไปได้ในเร็ววันแต่จงให้เวลากับตัวเองนะคะ ตั้งสติรักตัวเองให้มากขึ้น จนในที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะสามารถตัดเขาออกจากชีวิตของคุณได้ และข้อที่สี่ค่ะ โฟกัสที่ตัวคุณ คุณคือสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งในชีวิตค่ะ นับจากนี้อ่ะพี่หญิงอยากจะบอกว่าอย่าเสียเวลากับคนที่เขาเนี่ยไม่ได้จริงใจกับเรา แต่เราจงเอาเวลาดีๆในชีวิตของเราเนี่ยทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองข้อที่ห้าค่ะ ให้ความสุขกับตัวเองให้มาก ความสุขไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งเขาก็ได้ ให้ความสุขกับตัวเองได้ อย่าทำเหมือนกับว่าเขาคือโลกทั้งใบของเรา ถ้าวันหนึ่งไม่มีเขาแล้วเนี่ยโลกทั้งใบของเรามันจะถล่มทลายลงมา เราอย่าดูถูกตัวเองค่ะ ว่าเราเนี่ยไม่มีค่าสำหรับเขาเลย เขาก็แค่คนคนหนึ่งที่เดินผ่านเข้ามาในชีวิตเรา ให้เราได้เรียนรู้ก็แค่เท่านั้นเองข้อที่หกค่ะ หันกลับมาดูแลตัวเอง อย่านั่งอกหักคร่ำครวญทำร้ายตัวเอง ทำให้ตัวเองสวย รวยความสุขเหมือนเดิม กลับมาดูแลตัวเองสักทีค่ะ และข้อสุดท้ายพี่หญิงอยากจะฝากไว้เลยนะคะ รักตัวเองให้มาก เราจะไม่โง่พอที่จะไปนั่งเจ็บปวดกับคนที่เขาไม่ได้รักเรา รักตัวเองมากพอเราจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ผู้หญิงทุกคนนะคะ วันนี้ลุกขึ้นมารักตัวเองให้มาก แล้วเดี๋ยวจะมีคนที่รักคุณจริงๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ